สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนเหอะพอดแคสต์นะคะ วันนี้เรายังอยู่กับรายการดีๆ ที่จะมาคุยกันเรื่องการเรียนสายอาชีพค่ะ ตอนที่แล้วเราพูดถึงภาพรวมการศึกษาในบ้านเรา และชวนทุกคนลองมองมุมใหม่ๆ ว่าการเรียนมันมีหลายเส้นทางนะคะ
ใช่แล้วครับแซนดี้ ผมว่าตอนนั้นเราทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากว่า แล้วถ้าไม่เรียนสายสามัญเรียนอาชีวะมันดียังไง วันนี้แหละคือคำตอบครับ
โอเค งั้นเริ่มเลยค่ะพี่อา หลายคนได้ยินคำว่าสายอาชีพก็มักจะคิดว่าเรียนแล้วไปทำงานเลย ไม่ได้เรียนต่อจริงไหมคะ
อันนี้เป็นความเข้าใจที่ยังไม่ครบครับ จริง ๆ แล้วการเรียนอาชีวะเนี่ยมันมีทั้งเรียนเพื่อทำงานได้ทันที และเรียนต่อได้ด้วย คือใครอยากออกไปทำงานก็พร้อม ใครอยากเรียนต่อในมหาวิทยาลัยก็มีทางไปต่อเช่นกันครับ
อ๋อ หมายความว่าไม่ได้ปิดประตูเลย แต่กลับเปิดทางเลือกให้กว้างขึ้นถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วข้อดีอีกอย่างที่อยากเล่าคือ เด็กสายอาชีพจะได้ทักษะจริง ได้ลงมือทำเยอะ ไม่ใช่แค่นั่งเรียนทฤษฎี เพราะงั้นเวลาจบออกมาจะมีของจริงอยู่ในมือ พร้อมใช้ทำงานได้เลยครับ
นี่แหละค่ะที่เป็นเสน่ห์ของสายอาชีพนะคะ เพราะน้องๆ จะได้เจอทั้งการเรียนในห้องเรียน และการฝึกปฏิบัติจริง ๆ แถมยังได้ฝึกงานกับสถานประกอบการอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ถ้าเรียนช่างยนต์ก็จะได้ซ่อมเครื่องยนต์จริง ถ้าเรียนคหกรรมก็ได้ทำอาหารจริง ๆ ไม่ใช่แค่อ่านตำรา คือมันเป็นการเรียนที่จับต้องได้ทันที
แต่พี่อาชิคะ หลายบ้านยังมีความกังวลว่าเรียนสายอาชีพจะดูไม่เท่ไม่โก้เท่ากับเรียนมหาวิทยาลัย
โอ้ อันนี้เป็นมายาคติที่ต้องเปลี่ยนเลยครับ สมัยนี้ตลาดแรงงานต้องการคนที่มีทักษะจริง มากกว่ากระดาษวุฒิอย่างเดียวครับ แล้วก็อย่าลืมว่าหลายคนที่เริ่มจากสายอาชีพก้าวไปเป็นผู้ประกอบการ เป็นเจ้าของธุรกิจได้เร็วมากด้วยนะ
จริงค่ะ ฟังแล้วก็อยากให้ผู้ปกครองและน้องๆ มองว่าสายอาชีพคืออีกหนึ่งทางเลือกที่มั่นคง ไม่ใช่ทางตันนะคะ
แล้วใน EP หน้าผมว่ามันจะน่าสนใจมากเลยนะ ถ้าเราจะพาไปเจาะลึกว่าเรียนอาชีวะสาขาอะไรบ้าง ที่ตอบโจทย์ตลาดแรงงานจริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะสายอาชีพไม่ได้มีแค่ช่างกลหรือช่างไฟ แต่ยังมีสายบริการเทคโนโลยีดิจิทัล ไปจนถึงธุรกิจด้วยค่ะ
ดังนั้นใครที่อยากรู้ว่ามีสายไหนบ้างที่ใช่สำหรับเรา ต้องติดตาม EP หน้านะครับ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ขอบคุณที่ฟังเรียงเหิกพอดแคสต์นะคะ ฝากกดติดตามและเจอกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ
แล้วพบกันครับผม สวัสดีครับ